นี่ครับวันนี้ครับมาดูแข่ง ไม่ได้แข่งนะฮะ ตกบ่อหลิวครับตก เดี๋ยวนี้จะถ่ายบรรยากาศครับ ทีมงานออกเลครับวันนี้เรามาจัดบ่อมั่งครับ จัดตกบ่อมั่งครับทีมงานออกเลนะครับ ครับอันนี้บ่อแรกครั้งแรกที่พวกเราจัดกันนะครับ ดูบรรยากาศนะครับตกชิงหลิวครับ อ่าพวกเราไม่เคยตกกันนะมีบางคนในทีมเท่านั้นที่ตกเป็น <laughs> เราก็ไม่รู้เขาตกกันยังไงนะครับลองดู อ่าบรรยากาศช่วงเช้าครับ นี่ธรรมชาติสุดๆครับ อืม นี่ครับอ่านี่เลยคือเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า บรรยากาศบรรยากาศครับ เดี๋ยวดูช่วงจะได้ช่วงนี้ช่วงเตรียมอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวดูช่วงตกอีกทีหนึ่ง เริ่มได้แล้วมีอยู่ตัวนะครับโน่นครับดูไม่รู้อะไรครับพันให้หลังเลยครับดู โอ้โหดูครับ ดูดิปลาอะไรครับ สก โอ้โห หันหลังขึ้นไปเลยครับนู่น นี่